สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง Guide Poo นะคะ แล้วตอนนี้นะ เราทุลักทุเลกันมากเลยนะ เพื่อนสาวจ้ามาจากอุบลเนี่ยเป็นลม
ดมยาดมแล้ว ขอดมยาดมก่อนค่ะเหนื่อยมากกว่าจะมาถึง
เพิ่งมาถึงกันนะคะ เนี่ยเรามาจัดกระโปรงกระเป๋ากันที่นี่นะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกรุงเทพแล้วก็ไม่ใช่แค่กรุงเทพหลายจังหวัดเนี่ยน้ำท่วมค่ะ และเพื่อนสาวมาจากอุบลนะทุกคนมีคลิปประกอบด้วยนางฝ่าน้ำท่วมนะออกมาจากบ้านนะกว่าจะออกมาได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิปสักนิดนึงนะคะ ที่แม่นางส่งมาให้อ่ะ เธอเป็นไงบ้าง
โอ้ยฉันจะบอกว่าเป็นทริปที่ทุลักทุเลมากเลยค่ะ คุณ
ยังไง
คะ
ยังไง
คือน้ำที่บ้านไม่ไหล
อ่า แล้วเธอทำไงอ่ะ
ฉันจะทำยังไงอ่ะนี่โอ้โหคือแพนแบบ
แล้ว นี่นี่เธออาบน้ำมาปะเนี่ยอาบน้ำมาปะเนี่ยหรือว่าดองมา
อาบอาบแต่แบบอาบอาบอาจจะแบบ ไม่ทั่วนิดนึงแต่ก็คือก็อาบ
อาชี น้ำไม่ไหลนะคะ ต้องลองน้ำในตุ่มใช่ไหม
แล้วคือเวลาแบบส่วนตัวคือเวลา plan ไปไหนคือแบบว่าเออต้องพร้อมหน้าผมเป๊ะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ฉันก็ plan ว่าเออเช้ามาเดี๋ยวฉันเข้าร้านทำผมไว้ถักเปียไว้สวยๆเพราะเดี๋ยวจะไปดำน้ำอะไรอย่างงี้
เออเออ อ่าอ่า
เช้ามาน้ำไม่ไหลจ้า
โอ้โหแล้วโอ้โหน่าสงสารมากทุลักทุเลทรหดสุดๆเลยนะ
ก็ได้มาทรงนี้ค่ะคิ้วเคิร์ลก็มาเขียนเอาที่สนามบินเนี่ยแหละค่ะ
มัดจุกมาง่ายจบจบเลย
โอ้ยเซ็งมากคือแบบแล้วพอก่อนออกจากบ้านคือแบบน้ำไม่ไหลแล้วก็คือแบบบ้านเนาะต่างจังหวัดอ่ะมันก็จะมีแบบคืออ่างปูนซีเมนต์
อ่าเออ เออ เอาตัวอย่าง มีมีตัวอย่างไหมเธอรูปตัวอย่างหน่อย
ไม่มีอ่ะมันจะเป็นอ่างปูนซีเมนต์น่ะที่เขาไว้เลี้ยงปลาเออแต่บ้านฉันเอาไว้รองน้ำฝน
อ่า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  อ่าเออเออ เออ
แล้วฉันก็แบบว่าเธอฉันก็นุ่งผ้าถุงอาบหน้าบ้านอ่ะอาบน้ำไปที่เขาลองนั่นแหละแต่ก็ต้องทำใจนะอาจจะมีกลิ่นมีกลิ่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็แบบ
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราดองได้อีกวันหนึ่งนะกว่าจะถึงโรงแรมพรุ่งนี้ตอนเย็นเลยนะ
อ๋อเหรอ
โอ้
สงสารเพื่อนร่วมทริปจังเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรดองเค็มไปนะคะดองเค็มเออ แค่เริ่มวันแรกก็มันแล้วนะทุกคนเป็น อี พี ศูนย์นะคะในการไปลุยเกาะเซบูฟิลิปปินส์เดี๋ยวเราตามไปกันเลยไป จัดกระเป๋าเคลียร์ของก่อนนะคะ เคลียร์สมบัติ
ใส่ไปแล้วฉันใส่ไปแล้ว
เออ นึกนึกว่าจะไม่ได้ไปแล้วนะคะทุกคนเนี่ยจะถึง
พี่บางคนแบบแก่ๆฝรั่งอะอายุเยอะเราเข้าใจเขานะเราต้องทำให้เขาอะ
โอ้ กรอกแบบกรอกเยอะมากเลยค่ะทุกคนตอนนี้นะคะใครที่จะไปฟิลิปปินส์นะคะต้องกรอกแอปพลิเคชันนี้จ้ะเขาจะเป็น Health Pass ของเขานะคะซึ่งรายละเอียดเยอะมากถามแบบถามเยอะอ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คอินกันเลยไป นี่นะคะทุกคน โอ้ย
เป็นทริปที่วุ่นวายค่ะ
โอ้วุ่นวายสุดอ่ะ
วุ่นวายตั้งแต่ออกจากบ้านแล้วค่ะ
สิบเจ็ดจ้าสองใบเรียบร้อย ใบวัคซีนนะคะก็ยังดูอยู่นะคะฟิลิปปินส์นะ หิวเหรอเพื่อน <laughs> เพื่อนหิวนะคะ เพื่อนหิวอยู่
เกือบเป็นลม
ไม่จะถามว่าเป็นไงบ้าง Health Pass เมื่อกี้ล่อไปกี่ชั่วโมง Health Pass
คิ้วกูหายอ่ะคิดดูดิเขียนคิ้วมาใหม่ๆอ่ะ
โอ้โหสะบักสะบอมมากเลยนะทุกคน
อุ๊ย พูดกลางไม่พอแล้วเนี่ย
มึงจะพูดว่าอะไร
ไม่พูดกูแล้วก็ออกสื่อ
ฮะ ได้ได้ ของเราเรียวค่ะ เราเป็นช่องที่เรียวๆนะคะ ทุกคนขาใครมานะ ใครเข้าฟิลิปปินส์นะคะกรอกไปก่อนเลย ตอนเนี้ยสิ่งที่เขาดูนะคะ คือหนึ่งใบวัคซีนจะต้องได้รับการ booster เรียบร้อยแล้วด้วยนะสองเข็มมาไม่ได้นะจ๊ะ
ไปตอนเย็นก็บอกลูกสิ
สามเข็ม สองค่ะ ทุกคนไปกรอกที่นี่ค่ะ Health Pass นะคะของเอ่อฟิลิปปินส์ใช้เวลานานมากกว่าจะ approve นะ คือกรอกแบบกรอกเยอะถามที่อยู่ถามว่ารับวัคซีนเข็มสุดท้ายเมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะต้องแปลงไฟล์เพื่อที่ โหลดดาวน์โหลดเป็นรูปใบวัคซีนส่งเข้าไปในแอปพลิเคชันนั้นด้วย โอ้โห คือแบบเกินครึ่งชั่วโมงอะทุกคน คือใครมาเร็วนะ ปูแนะนำว่าให้ทำให้เรียบร้อยก่อนเลย เพราะตอนนี้เขายังเอาอยู่นะคะทุกคนค่ะ ก็คือสองอย่าง แล้วก็สามตั๋วเครื่องบินขากลับด้วยนะ อย่าลืมนะคะ จองไปจองกลับด้วยนะจ๊ะ เขาดูสามรายการนี้นะ โอเค วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะบินกันประมาณสองทุ่มกว่า จะไปถึงที่มะนิลาก่อนนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนเนี่ยไปดูบรรยากาศสนามบินมะนิลา เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องเพื่อที่ตอนเช้าเนี่ยเราจะมี flight บินไปที่เซบูต่อนะ ตอนแรกก็คือคิดกันไว้แล้วว่าคงจะเป็นแบบแนว backpacker ใช่ป่ะ เพื่อนก็ซื้อเป้มาเลยจ้า ซื้อเป้สั่งเป้กันมาเลยจ้า เพราะว่าเราจะต้องมีการ
หันไปที่หน้าเพื่อนก่อน
หันไปหน้าเพื่อน
หันไปที่หน้าเพื่อนก่อน
ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้า ซื้อเป้
เป็นไงเป้เป้เพื่อนเป็นไงเป้
ถ้ากลัวเป้มากูจองตั๋วเครื่องบินกลับเดี๋ยวนี้ บอกเลย
ส สรุปนะ ได้ล้อลากมาคนละใบนะจ๊ะ <laughs> ทุกคน เพราะว่ากระเป๋ามันหนักมาก เรามาหลายวันไง แล้วเราจะต้องแบบมีการขึ้นรถบงรถบัสคือค่อนข้างที่จะ adventure เพราะฉะนั้นนะ ตอนแรกเราก็คิดว่าเฮ้ยแบบเป้ไปแบบ feel ฝรั่งไง เดินข้ามเกาะเดินแบบโบกตุกตุกสำลงสำล้ออะไรใด ๆนะคะ แต่ปรากฏว่าไงหลังจะแอ่นก่อนจ้า เพราะฉะนั้นเพื่อนก็เลยเปลี่ยนเป็นล้อลาก เปลี่ยนกันตอนเช้านี่แหละ โอเค ทุกคนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินมะนิลาเลยค่ะ ไป ถ่ายมึงด้วยแร่แดทุกคนค่ะ ตอนนี้เรามาถึงที่สนามบินเมืองมะนิลาเรียบร้อยแล้วนะ แต่ว่าชื่อสนามบินอะไรนะจำไม่ได้อากินอยอะไรสักอย่างวะ อะไรสักอย่าง อากินอยอะไรสักอย่างเดี๋ยวปักให้ใหม่แล้วกันนะ ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่สนามบินเรียบร้อยแล้วจ้ะอยากจะบอกว่าเป็นทริปแรกเลยนะ ปูไม่เคยมาฟิลิปปินส์มาก่อนเลย แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่ง bucket list ค่ะ ที่เราจะต้องมาเยือนมาเก็บนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ Terminal สี่ ให้ดูบรรยากาศสนามบินเขาก่อน นี่ผู้หญิงคนนี้นี่ ผู้หญิงคนนี้ คุมหัวมาเลยนะคะ <laughs> หล่อนแปลงร่างมาเลย นี่จ้ะเสาเสาเขาก็แหมประดับฟงประดับไฟสักหน่อยหนึ่งนะ อ่า อ่ะห้องน้ำไม่ให้เข้า มีมี ฮัลโหลไทยแลนด์นี่ห่าวมาเชีย <laughs> เป็นจีนนะคะ Arrival Transfer นี่จ้ะเสานะคะ ก็ไม่ให้เว้นว่าง ให้สวยงามนะคะ โอ้เลิศดูดูดูทุกคนดู นี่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 ไปค่ะ ไปเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศสนามบิน ไปทางขวานะคะ ที่นี่เนี่ยเขาเขาคริสต์มาสมาเร็วนะคะ <laughs> วันนี้เรามากันวันที่ห้าตุลานะ แต่ว่าไฟคริสต์มาสนี่คือเต็มสนามบินเรียบร้อยแล้ว อืม
วันชาติหรือเปล่า
อะไรนะ
วันชาติหรือเปล่า
เออ เป็นไปได้ เป็นไปได้ เฮ้ยทำไมมึงความรุนแน่นกว่ากูวะ
เฮ้ยซิมซิมนี่ไง
แหม
ซิมก่อนสิ
<laughs> นะ meeting point นะ ไหนไหนซิม
Sabi nila, pwede yung SIM ko sa
อ๋อ พวกแท็กซี่บัสเนี่ยก็คือออกประตูนี้ได้เลย แต่ว่าตอนนี้เรากำลังมองหาซิมการ์ดเนี่ยซิมการ์ดเขาต่อแถวกันอยู่เยอะเลย อันนี้ก็ซิมนี่ เฮ้ย
หนึ่งพัน
ฮะ ละหนึ่งพันเลยเหรอ หนึ่งพันเท่ากับหกร้อยกว่าบาทนะเว้ย
แพงมากเลยอะ
แล้วตรงนู้นน่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวเราไปดูอาคารนู้น แหม เขียนฟรี เขียนฟรีซิมการ์ดแต่ไม่มีฟรีเลยใช่ไหม
ไอบัวเอ
นี่นะคะทุกคน five hundred five hundred
Five hundred.
yeah
How many?
three
Three. Can I borrow the
ทุกคนคะเราจะไปอีก terminal หนึ่งนะคะ เราก็ตามป้าย terminal transfer ไปเลย ว่า
เก้ากิกเอง
อ้าว แสดงว่ามันโกหกอะดิ เซเว่นอีเลฟเว่นค่ะ ฝั่งนู้น แล้วก็คนนอนเยอะมากนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปนอนอย่างนี้แหละค่ะ แต่ว่า ไปอีก terminal หนึ่ง อือหือ ไปไปไปอ๋อเหรอ
หรอ อ๋อสี่
อ๋อสิบสามสิบสามก็เหลือเฟือแล้ว อะไรออฟฟิศเราต้องไปขวาว่ะ เนี่ยเราไปขวานี่ เดินไกลเหมือนกันนะเนี่ย นี่ค่ะทุกคนตามมานี่เลย ตามป้ายไอ้ terminal transfer เลยนะ พอเราเข้ามาด้านในนะคะ ทุกคนสแกนกระเป๋าอีกชั้นหนึ่งตรงนู้นนะ สแกนเสร็จแล้วนะคะ เรามานั่งรอตรงจุดที่เขาจะให้บริการรถรับส่งฟรีไปอีก terminal หนึ่งนะคะ แต่ของเรากระเป๋าหนักมาก ไป อันเนี้ย terminal หนึ่งสองใช่ไหมแต่เราไปสี่เราก็ไปนั่งรอจุดนู้นค่ะ เนี่ยเขาจะมีที่นั่งรอนะ แล้วเดี๋ยวรถมารับ เป็นรถฟรีนะคะ นี่ เราก็มาจุดนี้เลย น้ำน่าจะเย็น กดน้ำเย็น อ๋อ ล้างหน้าแปรงฟันกันเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เพราะว่าเขาบอกรอรถบัสที่เราจะ shuttle ไป
เมื่อกี้ไม่เห็นเขามา
เออ ไม่เห็นเขามาหรือว่าเขาไป
ก็นั่นน่ะสิ
รถไอ้นี่กัน เสียตังค์กัน
หรือว่าเขายังไม่เคลียร์เรื่องเอ่อ
ซิมการ์ดเนาะ
ซิมการ์ด
เนี่ยเดี๋ยวเราอะรอรถประมาณสี่สิบนาทีนะคะ เมื่อกี้ที่ปูถามเจ้าหน้าที่อะก็ระหว่างเนี้ยก็คือไปล้างหน้าแปรงฟันกันเรียบร้อยแล้วล่ะ สดชื่นมาก พร้อมนอนหรือว่าอะไรยังไง <laughs> เดี๋ยวปูจะพาทุกคนนะดูรถอ่า transfer ของสนามบินเขานะคะ เดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันจ้ะ ไปค่ะทุกคน นี่นะ แบกเป้อ้าวเอ็มมิสเตอร์ไปไหนแล้ววะ Mister Terminal four โอเค Yeah.
Going to
เซบู
Cebu.
Yeah, welcome. <laughs> Thank you. อืมรถก็แบบเก่าๆนิดนึงนะทุกคนไม่นิดหรอก ก็เก่าเลย ให้ดูสภาพนะคะ รถหนำบินนะ เก่าเก่า ไม่ใช่เก่าธรรมดาเด้อเก่าเก่า ก็โอเค เนี่ยเราคุยกันไว้ตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ ว่าจะเป็นแบบสไตล์ backpacker นะคะ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ไหวนะ <laughs> เพื่อนบอกว่าถ้าแบกเป้มานะกูตายแน่หลังแอ่นจ้ะ อืม คือรถก็แบบอีทอสอีทอสอีทอสนะ ไม่รู้ว่าน็อตจะหลุดหรือเปล่า เอ้ย แต่แอร์เย็นมากทุกคน ทุกคนได้ยินเสียงไหมนี่ ทุกคนได้ยินเสียงไหม
ตอนนี้ก็ตีสี่แล้ว
เหมือนเหมือนเหมือนล้อจะหลุดให้ได้อ่ะ เสียงอ่ะ แต่ตอนนี้กี่โมงเปิดให้คุณผู้ชมดูหน่อย
ตีสี่พอดี
เออ
ตีสี่ของบ้านเขานะ
รูดปุ้ยเลื่อนแล้ว ตอนนี้เราถึงที่ Terminal สี่แล้วนะคะทุกคน เป็นไอ domestic อาคารของเขานะคะ เป็นบินภายในนะ เดี๋ยวเราเราเดินตามๆเขาไปก่อน คือที่นี่นะคะ เขาจะชอบแบบไฟไฟ <laughs> ไม่ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้รถหนามบินมาจอดอะถ้านั่งแท็กซี่มาคุณนึกว่ามันพามาส่งผัก เอาจริง
เออแล้วเคยมีไฟตลอดเลย
เออเขาแบบว่า enjoy มาก
เหมือนที่คริสต์มาส
เออ Merry Christmas อืม ไป อย่าบอกนะดูตั๋ว ดูตั๋วเตรียมตั๋วเตรียมตั๋วหน้าตั๋วหน้าตั๋ว หน้าตั๋วหน้าตั๋วแคปหน้าตั๋วให้เขาดู แคปหน้าตั๋วเข้าอาคารแม่งเหมือนอินเดียเลยว่ะเฮ้ย
ไม่ได้เช็คอินเลย
ไม่ต้องเช็คอิน เอาหน้าตั๋วให้เขาดู เข้าไปที่แอปอ่ะ เออ เหมือนที่ เหมือนที่อินเดียนะคะ คือดูตั๋ว This way.
Oh yes. May I see?
Okay, thank you.
Where are you going?
Cebu.
Cebu.
Yeah,
Okay, take care.
thank you. เช็คอินเคาน์เตอร์นะคะ ไปทางซ้าย ดูรถเข็นเขานะ คือรถเข็น เออ คือน่ารักสมวัยมากอะ่ะ ทุกคนดู คันนิดนึง เล็กกว่าบ้านเราครึ่งหนึ่ง ไป ไปเลย เดี๋ยวเราไปดู ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้วคะ เคาน์เตอร์ยังไม่เปิดหรอก นี่นะคะทุกคน ภายในอาคาร เฮ้ย แอร์เชียเปิดยัง เดี๋ยวไปดูบอร์ดก่อน น่าจะอย่างนี่ค่ะ ดิสโกเทคอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย อาคารแค่นี้จริงๆเหรอ ที่ให้เช็คอิน เช็คอินได้แล้วเหรอคะพี่ มันเปิดแล้วใช่ปะเคาน์เตอร์ได้แล้วมั้งตอนนี้คือคนเต็มสนามบินนะคะ แล้วก็ ที่นั่งรองเกตนะคะทุกคน ก็มีร้านค้านะ แล้วก็มีแค่นี้แหละ แล้วหน้าหน้าอ่ะ เกตยังไม่ออก หาที่นั่งก่อน คือคือตอนนี้กำลังสงสัยนะคะ ว่าเราอ่ะโดนโกงหรือเปล่า เพราะว่ามันจะมีแพ็กเกจแบบว่า สามร้อยเปโซ ห้าร้อยเปโซ และหนึ่งพันเปโซ ปูไม่แต่ message อ่ะ มันขึ้นของปูอ่ะ คืออันนี้แต่ปูจ่ายไปราคาห้าร้อย เดี๋ยวจะลองให้เขาเช็คดูแล้วกัน <laughs> Excuse me, can you help me check how many G B I have? Yeah. เขากำลังเช็คให้นะคะทุกคน
Nineteen.
ฮะ
Nineteen.
อ๋อ nineteen
Yeah.
and uh expire with date.
Until twenty twenty-two, October twenty-one.
อ่าโอเค thank you so much thank you so much โอเคนะคะทุกคนไม่ได้โดนโกงนะ สบายใจได้ <laughs> เรียกแล้วนะคะซีบูหลังจากที่เรารอกันมาทั้งคืนเลย เดี๋ยวเรา Thank you ไปค่ะซีบูค่ะไป เดี๋ยวเราต้องมารอ ประตูเปิด ไปค่ะ
Sun is up, it's a beautiful
ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
day. My beginning, being as bright as the sun. Come, won't you come along? And it feels so right, it's like luck is raining on me. Go and follow your heart, doesn't matter how far.
สวัสดีเซบู เย้ ถึงสนามบินเซบูเรียบร้อยแล้วนะคะ เราต้องนั่งรถ shuttle bus เข้าตัวอาคารต่อ เดินทางกันแบบทรหดมาก
ขอบคุณที่รับชมนะคะ อย่าลืมติดตาม อี พี หนึ่งด้วยรับรองเลยว่าสุดมันมากๆเลยที่เซบูฟิลิปปินส์จ้า วันนี้ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ